Call of Duty Warzone ครับปะ
หืม ลงที่เดิมปะล่ะ
อืม yeah
อ่ะพามาแค่สองคนนี้
ใช่ ปรับต้นฟิล
อืม เหมือนพี่เลยพี่ชอบเล่นแบบกดรถฟิล
ปะ
แล้วพี่กำลังนี่ไงกำลังจะปลดเอ้ยจะเพิ่ม เลเวลให้กับไอ้ พี พี เอส เอช ของ แวนการ์ดนะ มันดัน ตอนนี้ หกเก้าละอีกเวลเดียว อื้อหือโดนไม้หัว
เชี่ย ดีเกินไอ้ปืนนี้ No ไอ้เหี้ย เออตาย ผมว่าก็ตายเลย เนี่ยเล่นปุ่มไอ้เนี่ย แอล สอง อาร์ สอง มันไม่ดี เมื่อยมือ
พี่ใช้ อาร์ หนึ่ง
เมื่อยเมื่อยมือง่ายมากเลยอะเมื่อยนิ้วง่ายมาก
ไม่รู้แต่พี่ถนัด อาร์ หนึ่งกว่าแล้วอ่ะ
ผมถนัด แอล หนึ่ง แอล สอง อาร์ สอง ไปแล้ว แต่เมื่อก่อนอะใช้ แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง นะ สมัยใช้ พี เอส สี่
หึ
สมัยผมใช้จอย พี เอส สี่ เออใช้ปุ่มนั้นจริง บ่อยด้วย เพิ่งมาเปลี่ยน
อืม
ตอนนี้แบบโอ้โห
มันอยู่ข้าง อยู่ข้างกูหรืออยู่ข้างบน
วางเกิดก่อนเลย
อ๋ออยู่นู่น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  โดนซะ
ไม่เกิดหายไปแล้ว เสือกวางกล่องอีกโอ้ วันนี้แบบ
พี่วางก่อนนะ
อืม วันนี้แบบเพื่อนข้างๆห้อง
โทษทีพอดีปืนพี่มันแรงไงน้อง
วันนี้เพื่อนข้างห้องบอกว่านี่แบบดีใจอยากเล่น Warzone สอง เอ้ย Warzone Mobile มาก
ยังไม่มาไหมเหรอ
มันเปิดให้ลงทะเบียนแล้วใน Play Store อะ
โอ้โหมันยังไม่มี iOS อะดิ พี่รอ iOS อยู่เนี่ย อยู่ใต้ตีน
เนี่ยเพื่อนบอกว่า Call of Duty Mobile อ่ะเออมันชอบปืนไอ้นี่มากเลยพาบาชา มันบอกว่าปืนมันแรงดี
ถึงว่าทำไม ไอ้เซนแม่งชอบใช้ปืนนี้ โอ้โหแม่งนิ่งสัตว์เลย
ขนาดเพื่อนในโรงเรียนผมเอที่เล่น Call of Duty Mobile มันจะบอกว่าไอ้เนี่ยธรรมชาติแม่งแรงสุดแล้ว
แต่ก็ยอมรับนะมันแรงจริง
แต่ mobile มันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่แต่เพื่อนมันบอกว่ามันดี ดันตรงกับ Warzone เนี่ย
<laughs> พี่เก็บกล่องกรอบมานะ
อือหือ เจอคนไทยด้วย
เผื่อว่า ข้างล่างใช่ปะล่ะ
เชีย นี่เสียงเท้าอยู่ใกล้
ตายไหมโอ้อันดับนี้แล้วไม่เหลือ
ๆไม่มีอีกตัวอ้า
เอาแล้ว
เอ
น้องกู
อ
โอ้โห สองตัวกูจะบ้าตาย
ก็แตกหมดแล้วอะ เร็วกว่าสุดก็ดิ
โดดไม่ทันเจอเจอ
โอ้ยปืนก็ดีด ยิงไกลเกินไม่ได้เลยระยะกลางๆได้อย่างเดียวตอนนั้น
เฮ้ย เฮ้ยเนี่ย กูก็มี เว้ย
เออ ไอ้เหี้ยโดนเต็มหน้าเลย
ช็อตคอนเทนต์อีกแล้ว ถ่ายคู่ ดีนะวางเกิดไปแล้วอะ โอ้ย เป๋าอ้อจากไหนวะ อือหือ
เกิดก่อนเลย
นี่สองตัวนะ
ไอ้สิ
ชุดขาวตัวหนึ่ง
โอ้โห
อะไรอ่ะ ใครพูดโอ้โหพี่พูดเหรอ
เปล่า
อ๋อ
พี่ไม่พูดอะไรเลยพี่เพิ่งเกิด มีไม่มีตัวหน้าข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ไอ้สิ
ตัวลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
ไอ้สิ
อยู่นี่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 
อ่าช่วยหน่อย
โอ้โห
ช่วยหน่อยอ้า แม่งเหี้ย โอ้ย
โดนอะไรวะ ใส่เกาะใส่เกาะมันเต็ม
อะไร
ใส่เกาะให้ตัวหนึ่ง พี่ดักข้างหน้า โอ้ไม่ต้องดักแล้วแหละดูทรงละโอ้โห มาไงวะเนี่ย
ก็โหก็รู้ว่า
<laughs> คนไทยอ่ะคนเนี้ย
อืม ครับ
เหี้ย โอ้
เชื่อสิ ต้องมาอีกเฮ้ย
it's over there มาอีกมาอีก
ได้ปะ
ยัง
โอ้โหย่อแล้ว
เฮ้ยพี่เขาเขาจะ friendly เขาจะ friendly เขาจะ friendly เออ
เมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรนะอะไรบ้าแล้ว
เขาพูดเขาพูดเขาพูดว่าย่อย่อแล้วย่อแล้ว <laughs> ได้คลิปดีแล้วเว้ย
เอ้ยมีมีคนเอ้ยมา
ได้ได้ได้คลิปเด็ดได้คลิปเด็ด คลิปเด็ดมาคลิปเด็ดมา เขาฆ่าพี่เนี่ย
มา จะได้ปั๊มปืนด้วย เฮ้ย
อย่า
ค่อยยิงว่ะ
ข้างในอะ นี่ไงเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
เออ
เฮ้ยเฮ้ยมีมีมีตัวมีตัวมีตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตลกชิบหาย เขามาให้ตายตลอดเลยแต่พอเขาก็กดออกเกม
เออ แล้วก็ก็มาบ่นเรา เจอแล้วอยู่บ้านหน้าบ้านหน้า หลังนี้ มาแล้ว โอ้ย
อ่า
ผู้เปิดพระเจ้าผู้เปิดพระเจ้า No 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 no.
เอ้ยไอ้พามมึงก็ไม่ชกกูเลยเอา
อยากสอดไอ้ห่าลาด อีฮิฮิฮิ
เอา กูจะตายเลยไอ้นั่นน่ะ ไอ้ <laughs> มึงเอาสนุก
ไหนๆก็จะไปแล้ว อยากอยากได้คลิปเด็ดไงเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยอัดคลิปแบบหาคลิปเด็ดนะ
เอาคลิปเด็ด
แบบเด็ดดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยคลิปเด็ดดอกไม้อะ เนี่ยคลิปเด็ด
เออ
เนี่ย
คลิปเด็ดวันนี้ได้อีกแล้ว สองชาติ
ศพมันยังอยู่เลย
อ๋อ
ไหนวะ
ไปละจ้า
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ้ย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 โอ้โหปืนไอ้นั่นอยู่โอ้โห
ไอ้ยา ไอ้กระแดะเออ เอาดิ เอ๊ะ ได้คลิป
ลอยพางมาอยู่ตรงนี้เหรอ
ได้ได้คลิปเด็ดแล้วได้คลิปเด็ดแล้ว คลิปเด็ดคลิปเด็ด นี่ครับผมกำลังแบบเล่นเล่นเป็นแบบคลิปสุดท้ายใช่ไหมแบบคลิปก่อนนอนอ่ะ <laughs> แบบจะจะฆ่าคนอันนี้คืออะไรไม่รู้
โอ้ยไอ้เชี่ยโอ้โห
อย่าอย่า
ใครอะ ใครวะเนี่ย
เหมือนเขารู้จักเราอะ
มันใช่ <laughs> แย่งไอ้ผาแม่งเลย
<laughs> เขาพูดว่าอะไรวะ
ไม่ได้พูดถอนหายใจ
เอ้ยฆ่าบีแน่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คอยดู
ถอนถอนหายใจ เอออย่างนี้เลย
เนี่ยเขามาอีกแล้ว
ไฮ อะดิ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  ตาหน้าเล่นกับผมไหมตาหน้าเล่นกับผมไหม
<laughs> เราฆ่าเขาบ่อยจนไอ้เนี่ยจน <laughs> เออสุดยอด นี่ look at this look at this gun โว้ look at this gun เอ้ย
อ้าว
อีอะไรวะต่อยเหรอ ให้ต่อยกันเหรอ
เจอเจอไปเล่นมามาดูเดี๋ยวตัวมาอีก
ใครมาฆ่ามึงหมดอะ <laughs>
นี่ไงไอ้พัง หน้ากู อ้า ลูกซองด้วย
เนี่ยคนไทยอะนะ
กูไม่น่าเดิน ไม่น่าเดินมาจริง
เลือดออกกระจาย แล้วต้องอยู่ที่เดิมนะครับท่านผู้ชม ใครมาเสือกกูฆ่ามึงหมดอะ มีอีกวะ เนี่ยปกติอะที่แรกอะปกติก็คือจะเข้ามายิงคนเฉยๆไงเอเอนี่เจอแบบเจอแบบนานๆทีเจอนะ ดีได้ไม่งัดคลิปไปด้วยไง
อืม
ได้คลิปดีๆสักกระบอก
และประเด็นก็คือพี่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์ด้วยวันเนี้ย
ไม่ได้ไลฟ์แต่มีคนอัดเอาไว้
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ใส่เสื้อสีขาวปะ ผมไม่ใช่เสื้อสีขาวมันเขาอยู่นู่น นี่ไงนี่ไงใส่เสื้อ
อ้าวนี่ใครอ่ะ
ใส่เสื้อสี
อ้าว ตายไปแล้ว
ตน จะทำไปไว้หรือเอ้ยเอ้ยเข้ามาแล้ว
อะไร
นี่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  เอ๊ะ
มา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 ตัวมา นี่นะกูว่าแล้ว
ขอหน่อยตัวสุดท้าย
มึงช่วยกูทุบกู
พอเถอะ
เขาบอกว่าพอเถอะขอโทษ
ก่อน
ขอโทษขอโทษ รอรอวิชาช่วงนี้ รอวิชารอวิชานะขอโทษขอโทษ
ระหว่างรอวิชาข้างหน้าน่ะมี
รอวิชามาก อู้ เดี๋ยวต้องไปพักมือแล้วช่วงแบบวันเนี้ยเขียนมือมาทั้งวันแล้ว
มา เฮ้ย เฮ้ยนี่เพื่อนเราช่วยช่วยช่วย <laughs> ช่วยยิง
<laughs> เออรู้จักกันป่าวะ หนูว่าจากแรงที่เขียนปากกามาทั้งวัน ไม่มีแรงกดจอยเลยนิ้วก้อยแบบ ต้องพักซะหน่อยละ เฮ้ยอีลุงเชิญเขาไปดิ
อ่าเอามาแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนที่เราจะไป เขาชื่อเฮียเขาชื่ออะไรวะ
แป๊บนึง อ๋อทำไมของผมไม่มีไปละ
โอเคท่านผู้ชมวันนี้ก็ถือว่าได้คลิปเด็ดๆแล้วนะท่านผู้ชม